สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาผักเขียวเด้อ
มื้อนี้พาพี่น้องมา กินอาหารพื้นบ้านค่ะ เทาค่ะเทา
ผักเขียว
บ้านเฮาเอิ้นผักเขียวนี่ ได้เต็มหมวกเลย
ผู้เฒ่าเฒ่าเป็นผู้ใดบอกเป็น
หมอลำส่ง
ผู้อัน ผู้กำลังเท้าอยู่นั่น ฮู้จักบ่ค่ะพี่น้องมันผู้ใดหมอลำสงบดาวดวงใหม่เด้นั่น
สวัสดีค่ะ โอ้ยแม่อีจ้อยเด้อนะ
เอาขึ้นซอยกูไป
โอ้ย
โอ้ยอยากบ่พี่น้องอยากบ่อยากบ่
เท่าอีหยังมันคือเป็นมันคือบ่อัน
เท่าไหมเท่าไหม
มาเบิ่งแน่พี่น้องอยากบ่นี่นะ
เพิ่นน่ะ
อยากบ่อยากลาบเท่าบ่มามามา
เบิ่งดูค่ะ
ถามหมอกันนะมันอยากบ่
มา
มาเด้อจ้าผู้ใดอยากกินลาบเทา
เดี๋ยวเบิ่งแน่เดี๋ยวเบิ่งแน่เดี๋ยวเบิ่งแน่
ถามหมอกันนะมันอยากบ่
เราบ่ทันเข้ามาเบิ่ง ปลอดสารพิษเพราะว่าบ่ได้บ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังปลูกมันปลูกหยังก็บ่ได้ฉีดยา
มาเบิ่งซอยกันแน่พี่น้องมาเบิ่งซอยกันแน่
เอาอยู่เลิกๆพุ่นเด้ค่ะบ่แม่นอยู่ข้างหน้าจังซี่เด้
สะออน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 แล้ว
เนี่ยหน้าบักกว้าง
ต้องต้อง
เบิ่งแน่พี่น้องสะออนแล้วเบิ่งแน่ เดี๋ยวเบิ่งแน่นี่นะเดี๋ยวเบิ่งแน่ซอยข่อยแน่นี่นะ
ต้อง ซาวลงไปเลย
เอาเอามาถิ่มใส่มาถิ่ม
โอ้ยตาย
โอ้ย
โอ้ยจะมาหลายกันเนาะ
สลับหมวกไปเลย
จะมาหลายกันเนาะ
หมวกหนึ่ง แมงเอียงแมงละงำแมงดาน้อย
แม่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 งดาหน่อย
ปะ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  บักหอยข้าสิกินนี่น้องแน่เท่า
อืมหลายคักบ่ค่ะ
กินกันได้พี่น้องเด้อบักหอยข้าสิกินนี่น้องแน่
แล้วบางหัวมันขึ้นมาหนักหัวเราน้ำกรดมึงนะมึงเลย
นี่นะ
อืมมันหลายแล้วมันหลายแล้วมันบัดบันพี่น้องก็บ่เบิดดอกนี่
มาเด้อค่ะผู้ใดอยาก ทักมาเด้อค่ะแต่ว่าบ่ได้เอาไปส่งมาเอาเลยค่ะอยู่หน้าหมอลำสงบ
มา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 กินหลายกันหลายเนี่ยเท่า
หน้าหมอลำลำดวน ไปเอาสายบัวจากสายสองสายนะเย็น
บัวขาว
บัวทองบัวแว่
มันจะมันย่องใส่กูเนาะ
บ่อึดอยู่อึดกินได้อค่ะพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮา บ่ต้องห่วงขันมาหน้าบ่ได้ซื้อจักบาท
คือสายเนี้ยมัน
สายยาวตัวน่ะยามนี้บัวมันสายยาว
ถ้าเบิ่งเอากูได้เด้อข้าวให้กูตายน้ำ
บ่ตายเด็กเลยตาย
หมอลำสงบเด้อค่ะ ลอยดิ่งๆอยู่กลางน้ำ อันนี้
ไปอีเมลบ่อีเมลบ่ได้
เบื้องหลังการเบื้องหลังการแสดง เบื้องหลังของความสวยความงาม
โอ้ย
เพราะล่ะยายเลียบแห่งอันย่านตะว่าบัวดับบัวดับมันบ่ดับดอก
พี่น้องเอ้ย
ขึ้นหลายก็เก่าเต็มสาเลย
ว่าคนขี้ที่บ่ได้เด้อ
พอแล้วครับพอแล้ว
ขี้ที่ขี้ที่ขี้ที่คือ
ที่เมีย กล้วยคุณว่าน้ำกระยานแต่บัวดับ
บ่ดับ
ไม่ยี่เรียกขี้ทีขี้ทีขี้ทีคือบอกไก่เจียวอะไร
แล้วเบิ่งผักเขียวมันฟูขึ้นนี่แล้วมันไปทั้งคน
เอาพ่อใหญ่นั่นเอาอยู่หั่นเด้แล้วว่าพ่อได้อยู่มาเอา
เอาอยู่หม้อหันน่ะ
มาเด้อค่ะกินลาบผักเขียว
บัวค่ะ
เดี๋ยวก็
อยากกินเด้อจ้าพะนามาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อ
อ่ะลาบเท่าลาบเท่า สายบัวมันคือ
สายบัวก็มี
โอ้ยก็จะขึ้นได้บ่ล่ะพี่น้อง
ผักเขียวก็มีหรือว่าเทาพี่น้อง
ปลาเนี่ย
เดี๋ยวนี้บอกขอให้เขาได้เกือบกู
บัดนี้ ดำหน้าขึ้นมาเลยมาหาแนวกินบ่ต้องซื้อยาก
เดี๋ยวใจจะฝ่าไป
วันนี้ก็สิขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวกินข้าวสวยตัวพี่น้อง
ขอให้เขาได้เกือบกูนะคะ
เดี๋ยวลาบเท่าละสิท้ายเบิ่งอีกเที่ยนึงค่ะ
บ่ค่อยกิ้วหู
เอาตอนวิธีทำ <laughs> มาเด้อค่ะมาเด้อ
บักงอกมันอยากบ่
อยากกินเท่าพะนะมาเด้อค่ะมาเด้อมายามเด้อ
ผู้ใดหลวน บอกขึ้นมาในเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
มาเด้อค่ะช่วงนี้กำลังนั่นขันเรียน
หลายคัก
ง่ายมันสิเบิด เมางัวกินน้ำ
ไปไปไปมาขึ้นเราขึ้น
นี่ค่ะ ก็เลยมาเอา แนวกินสวย วันนี้สิไปเถียงนาแล้วค่ะพี่น้องแค่นี้ก็นะคะเนาะพอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ